ไม่อยากมีกลิ่นตัวแบบคนแก่ ฟังทางนี้วัยรุ่น วัยรุ่นจ๋าป๊าป๊ามาแล้วครับ วันนี้นะครับ เราสังเกตไหมกลิ่นตัวแบบคนแก่ เรายังเอ๊าะๆอยู่นะครับ คุณลูกขา เรายังไม่อยากจะมีกลิ่นตัวแบบคนแก่และลูกไม่รู้ไหมครับว่ากลิ่นคนแก่มันคืออะไร กลิ่นคนแก่นะมันเป็นกลิ่นตัวประเภทหนึ่งฮะที่จะปิดบังความสดชื่นนะฮะและที่ทำให้ เพื่อนรักเราอะรู้สึกว่าไม่ซาบซึ้งกับเรานะครับ คุณลูก อยากให้เขาซาบซึ้งกับเรากลิ่นตัวนี้สำคัญนะฮะถ้ากลิ่นแก่เนี่ยคุณลูกขา มันเป็นตัวปิดกั้นเลยนะคะ คุณลูกดูตามป๊าป๊าไปช้าๆนะครับ ถ้าเรารู้สึกไม่มั่นใจนะฮะกลิ่นตัวรู้สึกว่ามันเหมือนกลิ่นคนแก่นะครับ มันจะอยู่ที่ไหนบ้างนะฮะมันอยู่ตามรูขุมขนโดยเฉพาะแถวซอกคอนะคุณลูกขา แถวหนังศีรษะ แล้วก็ลูกแร้ลูกแร้นะครับคุณลูกขา วิธีแก้ง่าย ๆ ครับ คุณลูกป๊าป๊ามาช่วยลูกเองนะครับ ลูกเอามะกรูด สมมตินี่คือมะกรูดนะครับ น้ำโซดาครับมะกรูดโซดานะครับ หรือมะกรูดกับน้ำใส่เบกกิ้งโซดานะครับ น้ำหนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็เบกกิ้งโซดาใส่ลงไปเลยนะครับ คุณลูกสัก2ช้อนชา1ช้อนชาก็ได้ถ้าใคร หวาดระแวงแต่ไม่ใช่นะครับ ถ้าใครไม่แน่ใจพูดผิดอีกแล้วครับผม เอาเถอะสูตรไหนก็ได้นะคุณลูกขา น้ำใส่เบกกิ้งโซดาลงไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้คุณลูกอ่ะ บีบน้ำมะกรูดลงไปนะฮะถือโอกาสนวดมือไปเลยนะครับ แล้วก็ให้น้ำมันเราไปคลึงกับโต๊ะแบบว่ามาคลึงกับน้ำหน้าตัวเองก็ได้นะครับ แล้วก็เอา มากรูดอ่ะ มาแกะออกนะครับ แล้วก็บีบน้ำมะกรูดใส่หลังจากนั้นนะคุณลูกเอาน้ำที่ได้ไปหมักผมฮะหมักลูกแร้ทาท่อคอทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีนะครับทำทุกวันนะครับแล้วลูกจะรู้ว่ากลิ่นตัวหอมๆของลูกมันจะเริ่มกลิ่นธรรมชาติ ในความหนุ่มสาวลูกมันจะออกมานะครับ รวมถึงกลิ่นที่เหมือนคนแก่ มันก็จะหายไปส่วนในคนวัยป๊าป๊าก็ทำได้เช่นกันนะครับ รักป๊าป๊ากดบวกหัวใจกดแชร์ไปให้นะครับผมป๊าป๊าจะได้รู้ว่าใครเป็น FC ป๊าป๊าขอบพระคุณนะเจอกันใหม่นะครับ คุณลูกขา